สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเอลจะพามาชมที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ ที่สร้างเองนะคะ ในวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในค่ะ เริ่มต้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ เป็นโถงสูงนะคะ double space นะคะ ตกแต่งด้วยสแตนเลสนะคะ แล้วก็เป็นกระจกเงาสี rose gold นะคะทำให้สวยหรูยิ่งขึ้นนะคะ แต่นางเอลก็ดีไซน์เบรกด้วยผ้าม่านสีเทานะคะ มีผ้าโป่งนางเอลก็จะกุกล่องผ้าม่านนะคะ เพื่อความสวยหรูนะคะ มองไม่เห็นรางซ่อนไฟ แอล อี ดี ค่ะ ที่สำคัญนะคะนางเอลก็ดีไซน์ซุ้มโค้งนี้นะคะ เป็นซุ้มสแตนเลสเลยนะคะ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะคะ บ้านลูกค้าจะเป็นเกาะทึบนะคะ แต่นางเอลก็ได้แบ่งฟังก์ชันให้เป็นซุ้มโค้งโปร่งโล่งสบายนะคะ เพื่อความหรูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะคะ ก็คือดูทีวี กุผนังจะเหมือนด้านนอกเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ สามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็น้องเอลจะใช้เป็นราง soft close ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ใช้พื้นที่แบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเอลจะพาไปชมห้องครัวนะคะ เป็นห้องไฮไลท์อีกห้องนึงเลยค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มสแตนเลสนะคะ สี rose gold ส่วนตู้นี้นะคะ เป็นตู้โชว์นะคะ สามารถวางของได้โชว์ได้ แล้วตู้ก็จะเป็นทรงโค้งนะคะทำให้บ้านดูละมุนยิ่งขึ้นนะคะ ที่ไฮไลท์เลยก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็สั่งผลิตเหมือนกันค่ะ น้องเอลจะดีไซน์ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็พาลูกค้าไปเลือกสินค้าให้เข้ากับบ้านเลยนะคะ มุมนี้นะคะเป็นมุมครัวฝรั่งนะคะ น้องเอลก็จะตกแต่งด้วยผนัง แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นตู้โชว์ตัดลายไม้เพื่อเบรกกับสีขาวทำให้ดูอบอุ่นมากขึ้นนะคะ ในโซนของห้องครัวค่ะ พี่อยากได้บาร์ด้วยน้องเอลก็เลยดีไซน์ตรงนี้มานะคะ เป็นบาร์สังเกตได้เลยนะคะว่าซุ้มโค้งที่น้องเอลดีไซน์เนี่ยจะดีไซน์รับกันหมดทั้งบ้านเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่น้องเอลจัดสรรให้ลูกค้าเนี่ยน้องเอลคิดว่ามันลงตัวที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมของห้องลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปเปิดห้องลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ห้องลูกค้านะคะ เป็นห้องโล่งๆนะคะ ห้องโปร่งๆเลยนะคะ แต่ว่านางเอลก็ได้มาแบ่งฟังก์ชันนะคะ ว่ามีตู้เสื้อผ้ากับโซนห้องนอนนะคะ เริ่มจากห้องแต่งตัวเลยนะคะ ทุกอย่างนางเอลจะใช้เป็น soft close หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ตู้บนเนี่ยก็ใช้งานได้ มีชั้นเก็บของให้นะคะ ทุกอย่าง soft close หมดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้โชว์โต๊ะเครื่องแป้งลูกค้านะคะ มุมนี้เลย เป็นมุมที่ผู้หญิงชอบหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีตู้โชว์กระเป๋า เดี๋ยวจะพาไปชมตรงโซนห้องนอนดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ทุกคนดูว่าอาจจะเป็นผนัง แต่ไม่ใช่นะคะ สามารถเก็บของได้แบบเต็มมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวหัวเตียงนะคะ หัวเตียงเอลก็ดีไซน์ให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างก็จะใช้ยังยืนยันคำเดิมว่ายังเป็นแนวหรูเหมือนเดิมก็คือเป็นสแตนเลสสี rose gold นะคะ ที่ลูกค้าชื่นชอบมากๆ สังเกตได้ว่าน้องเอลดีไซน์ให้กับบ้านลูกค้าแทบจะไม่มีพื้นที่ปูนเหลือเลยก็ว่าได้ ทุกอย่างจัดเต็มหมดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเอลจะพาไปชมชั้นสอง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าชั้นสองมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ จากเดิมทีนะคะ บ้านลูกค้าตรงนี้จะเป็นการก่อทึบนะคะ แต่ว่าน้องเอลก็เลยบอกลูกค้าว่าเจาะเป็นผนังโปร่งโล่งดีกว่านะคะ ด้านนี้ค่ะก็เลยใส่เป็นกระจกนะคะ น้องเอลก็เลยดีไซน์เป็นซุ้มผ้าม่านนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพื่อความสวยนะคะ โถงด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นตู้โชว์ค่ะ เหมือนกันแบบข้างล่างเลย ยังยืนยันคอนเซปต์เดิมนะคะว่าทุกมุมจะเป็นตู้โชว์โค้งนะคะทำให้บ้านดูละมุนยิ่งขึ้นนะคะ ที่นี้บอกว่าเป็นโถง double space นะคะ เป็นมุมนี้เลย คือมุมนี้คือสวยมากๆเลย เป็นวิวที่แบบค่อนข้างสวยเลยนะคะ เพราะว่าจะเห็นงานตกแต่งจากชั้นหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีไฟสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้จะพาไปชมห้องพระค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพระที่ในเอลดีไซน์เป็นห้องที่ใหญ่มากๆ หิ้งพระก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้จัดของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปนะคะ ต่อไปนะคะจะพาไปชมห้องนอนน้องๆกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จะขออนุญาตนะคะ พามาชมห้องน้องสาวนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยทีวีนะคะ ผนังทีวีที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นลอนนะคะ ดีไซน์จากผนังเรียบๆนะคะ ดีไซน์ด้วยเป็นลอนนะคะทำให้ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะนี่โอเคค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นจุดไฮไลท์เลยนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เดิมทีตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง ซึ่งโครงสร้างอาจจะติดตั้งหน้าต่างผิด ก็เลยคิดว่านางเอลก็เลยดีไซน์ตรงนี้เป็นซุ้มหัวเตียงนะคะ แล้วก็เป็นบานสไลด์ซ่อน น้องสามารถรับแสงได้เหมือนเดิมนะคะนางเอลได้กูหัวเตียงแบบนี้เลยนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้องชายบ้างว่าเป็นยังไง ห้องจะออกแนวแมนๆนิดนึงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้องชายนะคะ จะเป็นโทนสีออกมืดๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังคงธีมเดิมนะคะ ก็คือเน้นไปโทนสว่างก็คือสีขาว ตู้ทีวีห้องนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างหรูนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัดด้วยนี่ค่ะ กระจกเงาสีชาทองนะคะ เจียปีเพิ่มความเงานะคะ แล้วก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้า แต่ว่าขออนุญาตไม่เปิดนะคะ เพราะน้องชายมีของแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้เมย์ก็พามาทัวร์แค่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นของห้องน้องชายค่ะ เดี๋ยวไปพบกับลูกค้าดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้น้องเอลก็เรียนเชิญลูกค้านะคะ มาพูดเรื่องความประทับใจนะคะ ที่เลือกน้องเอลเข้ามาตกแต่งบ้าน มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะที่เลือกเอลมาตกแต่งบ้านทำให้พี่ประทับใจทุกจุดเลย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเอลทำให้บ้านพี่สวยอะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จิมากๆเลยนะคะ ที่เลือกหนู
ค่ะ
มาทำต่อให้พี่เหนื่อยแค่ไหน พี่ภูมิใจได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เห็นเนี่ยมันคือแรงบันดาลใจของพี่ พี่รู้จักน้องเอลมาจากช่องทางไหนคะ
ก็ดูจากสื่อออนไลน์เพจ Facebook
ถ้ายังไงน้องเอลก็ขอบคุณพี่จินะคะ ที่ ให้โอกาสหนูมาดูแลนะคะ แล้วก็หนูตั้งใจผลงาน ของหนูให้ออกมาดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำที่สุดนะคะ น้องเอลฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ก็ทางนี้ได้เลยนะคะ น้องเอลไม่ใช่แค่เป็น interior design อย่างเดียวนะคะ น้องเอลก่อสร้างด้วยนะคะ แล้วก็สร้างโรงงานอพาร์ตเมนต์บ้านเดี่ยวนะคะ แล้วก็ตกแต่งภายในทั้งหมด ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อลิงก์มาได้เลยค่ะ วันนี้น้องเอลต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใช่ปะ คือแบบเมื่อกี้ช็อต feel จัดเลย ไปยังไงต่อไปไงคะของขวัญหนูโต๊ะมาส่งแล้ว โต๊ะมาส่งเป็นไงคะ ชอบ เป็นไงดูเซอร์ไพรส์ปะ
เซอร์ไพรส์